เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเราถึงตั้งเป้าหมายเดิมซ้ำๆทุกปี ทำไมเราถึงพยายามตื่นเช้า พยายามออกกำลังกาย พยายามออมเงินได้แค่ไม่กี่วัน แล้วสุดท้ายก็กลับไปเป็นคนเดิมที่เราเกลียด คำตอบที่เจ็บปวดก็คือ คุณกำลังพยายามทาสีใหม่บนกำแพงที่ผุพัง พยายามแก้ไขพฤติกรรม แต่คุณไม่เคยแก้ไขตัวตนที่เป็นคนผลิตพฤติกรรมเหล่านั้นออกมา ตราบใดที่คุณยังมองว่าตัวเองคือคนขี้เกียจที่พยายามจะขยัน สุดท้ายความขี้เกียจจะชนะเสมอ วันนี้จะมาเล่าวิธีที่โหดร้ายแต่ได้ผลที่สุด นั่นคือ Identity Death หรือการสังหารตัวตนเก่าของคุณซะ เพื่อให้ตัวตนใหม่ที่คุณใฝ่ฝันได้ถือกำเนิดขึ้นใน 90 วัน เตรียมใจให้พร้อมครับ เพราะนี่ไม่ใช่การพัฒนาตัวเอง แต่มันคือการฆาตกรรมตัวตนเดิมของคุณเพื่ออิสรภาพที่แท้จริง 1. จิตวิทยาเบื้องหลังคุกที่ชื่อว่าตัวตน นักจิตวิทยาพบว่า มนุษย์เรามีแนวโน้มที่จะรักษาสิ่งที่เรียกว่า self consistency หรือความสอดคล้องของตัวตนครับ สมองของคุณไม่ได้ต้องการให้คุณรวยหรือมีความสุข แต่มันต้องการให้คุณเป็นเหมือนเดิม เพราะความเหมือนเดิมคือความปลอดภัย ถ้าคุณนิยามตัวเองว่าเป็นคนหาเงินยาก สมองจะมองหาหลักฐานและเหตุผลมาสนับสนุนเรื่องนั้นเสมอ ต่อให้มีโอกาสดีๆเข้ามา คุณจะทำมันพังเองโดยไม่รู้ตัวเพื่อรักษาตัวตนเดิมเอาไว้ นี่คือเหตุผลที่คนถูกหวยส่วนใหญ่ กลับมาจนเหมือนเดิมในไม่กี่ปี เพราะเขารวยแค่เงิน แต่ตัวตนข้างในยังจนอยู่ การจะก้าวข้ามขีดจำกัดนี้ คุณต้องเลิกพยายามปรับปรุงของเก่าครับ แต่ต้องทำสิ่งที่เรียกว่า Identity Death คือการยอมรับว่าคนคนนี้ต้องตายไปจากโลกนี้ เพื่อให้คนใหม่ที่เหมาะสมกับความสำเร็จได้เข้ามาแทนที่ นี่คือกลยุทธ์ที่เหล่า CEO ระดับโลก หรือนักกีฬามืออาชีพใช้เวลาที่เขาต้องการก้าวข้ามขีดจำกัดในชีวิต 2. ขั้นตอนการสังหาร ใน 30 วันแรก เราจะเริ่มกระบวนการที่เรียกว่า The Audit หรือการตรวจสอบซากปรักพังหาครับ ลอง list ออกมาสิครับว่า คนเดิมที่คุณอยากฆ่าทิ้ง มีลักษณะยังไงบ้าง เขาตื่นกี่โมง เขาคุยกับใคร เขามีความเชื่อแบบไหนเรื่องเงิน และที่สำคัญที่สุด เขาแก้ตัวให้กับความล้มเหลวของตัวเองว่าอย่างไร จากนั้นจงทำสิ่งที่เรียกว่า environmental cleansing หรือการล้างป่าช้า ตัวตนของคุณถูกสร้างขึ้นจากสิ่งที่เข้ามากระทบ ถ้าคุณอยากฆ่าตัวตนเก่า คุณต้องทำลายสภาพแวดล้อมที่เลี้ยงดูมันไว้ ลบแอปพลิเคชันที่ทำให้คุณฟุ้งซ่าน เลิกคุยกับกลุ่มเพื่อนที่พาคุณไปทางเดิม เปลี่ยนสถานที่ที่คุณไปประจำ จงทำให้คนเก่าไม่มีที่ยืนในชีวิตคุณอีกต่อไป นี่คือช่วงเวลาที่ยากที่สุดครับ เพราะสมองคุณจะประท้วง มันจะทำให้คุณรู้สึกเหงา รู้สึกผิด และรู้สึกว่าตัวเองกำลังสูญเสียอะไรไปบาง จงจำไว้ครับ นั่นคือสัญญาณว่าตัวตนเก่ากำลังดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอด อย่าใจอ่อนครับ ยิ่งมันเจ็บปวดเท่าไหร่ แปลว่าคุณกำลังเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้น 3. ช่วงเวลาแห่งความว่างเปล่า วันที่ 31 ถึง 60 คือช่วงที่เรียกว่า the void หรือสุญญากาศครับ เมื่อตัวตนเก่าเริ่มตายไป แต่ตัวตนใหม่ยังแข็งแรงพอ คุณจะรู้สึกเหมือนคนหลงทาง ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร นี่คือช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดที่คนส่วนใหญ่จะวิ่งกลับไปหาตัวตนเดิมที่คุ้นเคย ในสภาวะว่างเปล่านี้ จงเริ่มกระบวนการ resurrection หรือการคืนชีพครับ เริ่มตั้งคำถามใหม่ว่า คนใหม่ที่ฉันอยากเป็น เขาจะตัดสินใจเรื่องนี้ยังไง ไม่ต้องรอให้รู้สึกเป็นคนนั้นจริง ๆ นะครับ แต่ให้สวมบทบาทหรือ act as if เหมือนคุณคือนักแสดงที่ได้รับบทเป็นเศรษฐีพันล้าน หรือนักกีฬาผู้ชนะ ฝึกทำพฤติกรรมใหม่ ๆ ที่ขัดกับตัวตนเดิมอย่างสิ้นเชิง ถ้าคนเก่าเคยยอมคน คนใหม่ต้องกล้าปฏิเสธ ถ้าคนเก่าใช้เงินฟุ่มเฟือย คนใหม่ต้องเริ่มลงทุน การกระทำซ้ำๆเหล่านี้จะเริ่มสร้างวงจรประสาทใหม่ในสมอง และในที่สุด สมองจะเริ่มเชื่อว่านี่แหละคือตัวตนใหม่ของฉันจริง ๆ เมื่อครบ 90 วัน คุณจะพบความจริงที่มหัศจรรย์ครับ คุณจะไม่ได้แค่มีนิสัยใหม่ แต่คุณจะมีดวงตาคู่ใหม่ที่มองโลกต่างไปจากเดิม โอกาสที่คุณไม่เคยเห็นจะปรากฏขึ้น ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษจะหลุดออกไปเองโดยธรรมชาติ เพราะคุณไม่ใช่คนเดิมที่จะดึงดูดเรื่องเหล่านั้นอีกต่อไป การเกิดใหม่มีราคาที่ต้องจ่ายเสมอ และราคานั้นคือชีวิตเดิมของคุณ คุณกล้าพอไหมที่จะสังหารคนล้มเหลวในกระจกทิ้ง เพื่อให้ผู้ชนะได้ลืมตาดูโลก ชีวิตใหม่รอคุณอยู่ที่ปลายทางของความกล้า ถ้าคุณพร้อมจะทำกระบวนการ Identity Death นี้ บอกไว้ในคอมเมนต์นะครับ เพื่อเป็นการประกาศสัญญากับตัวเอง ถ้าชอบเนื้อหาที่จะเปลี่ยนชีวิตแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องด้วยนะครับ